สวัสดีจ้า สวัสดีตอนค่ำๆมืดๆค่ำๆมืดๆเด้อจ้า มา วันนี้ยายจอยก็ ไม่มีอะไร ไม่ได้กินอะไร ไม่ได้ขายอะไรว่าจะขายของเหมือนกัน ว่าจะขายของเหมือนกันจ้าแต่จอยเอาลืมเอาขึ้นมาเด้อ จอยมาดูต้นไม้ อีเหมียวมันอีเหมียวมันวิ่งขึ้นมาเจ้าค่ะยายจอยต้องวิ่งตามมาดู มันมาเหยียบต้นไม้อีก อืม มันจะมาเหยียบต้นไม้ พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวยเด้อเพื่อนๆ พรุ่งนี้รวยนะคะ พรุ่งนี้รวย อืม พูดตึงพรุ่งนี้รวยเดี๋ยวยายจอยเราฝันฝันให้ฟังนะ ยายจอยฝัน เออ ยายจอยฝันเด้อเมื่อคืน ตีกันเองเด้อ ยายจอยฝันว่า เออยายจอยไปเดินเดินอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละนะ แล้วก็ไปเจอ บ้านหนึ่งยายจอยเคยฝันแบบนี้นะ ฝันว่าถูกหวยเลยนะ ถูก ตอนนั้นถูกตั้งสิบกว่าคู่นะ สองตัวลอตเตอรี่อ่ะ อืม ถูกสิบกว่าคู่ฝันแบบนี้เลยนะ พรุ่งนี้ไม่แน่นะ ยายจอยจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ยายจอยฝันเมื่อคืนนะ จะจะเล่าไปฟัง ว่า ยายจอยเดินอยู่ เดินอยู่ในหมู่บ้าน หมู่บ้านนะนะ แล้วมันมีบ้านหนึ่ง มัน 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 มันผุดขึ้นมาได้ยังไงนะ บ้านสวยมาก แบบเนื้อที่ก็กว้าง ก็บอกว่า บ้านเนี้ยตั้งห้าล้านกว่า ก็พูดอย่างเงี้ย เออ แล้ววิวก็สวย พี่น้องวิวสวยมาก จอยจะเล่าให้ฟังเด้อ ตีกันเอง ตีหวยกันเอง อืม แล้วก็ อะ อะไรนะว่า วิวสวยแบบ แบบสบายตาเห็นแล้วก็ สวยอะ มันความสวยมันทำให้สบายตา สบายใจแบบโอ้ยยายจอยบอกอุ้ยทำไมเราอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้ว ทำไมไม่เคยเห็นบ้าน บ้านหลังนี้เลย เออ มันโผล่ มันผุดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย สวยมาก พี่น้องสวยมากบ้านนั้นน่ะ เมื่อคืนนะฝันนะ ฝันอย่างเงี้ยมันจะถูกหวยนะ ยายจอยจะถูกรางวัลแน่เลย ถูกหวย พี่น้องถูกหวยพรุ่งนี้ เพราะยายจอยเคยฝันแบบเนี้ย ฝันแล้วมันถูกหวยไง ฝันนั้นดอกไม้มันผุดขึ้นมาเมื่อก่อนนะ ว่ามันเป็นสวน มันดอกไม้สวย สวยมากเลยนะ อืม ยายจอยไปยืนดู โอ้ย วิวสวย ดอกไม้มันผุดขึ้นมาสวยมากเลย ถ้า ถ้าฝันอย่างเงี้ยจะถูกหวย เออ เมื่อคืนยายจอยฝันอีก ว่าไปเจอบ้านหลังนั้นแหละ แล้วก็บอก มีบ้านวิวสวยแบบ มันสวยอะ มันบอกไม่ถูกแต่มันสวยอะ ยายจอยรู้นะว่ามันสวยมากบอกเย็นตาแบบมันกว้างแล้วมัน มันสวยอะ่ะ ทีนี้ยายก็ ถ่ายรูปบอกยายจอยถ่ายรูปไปติดบ้านในติดพื้นที่ที่มันสวยๆอะนะ เขาก็ถามว่า มึงขออนุญาตเจ้าของบ้านยังอะบอกอุ้ยเขาไม่ว่าหรอกถ่ายรูปแบบสวยๆอะนะ เออ เออยายจอยฝันอย่างนี้จะถูกหวยนะพี่น้อง เพราะฝันอย่างนี้ทุกทีต้องถูกหวยอะว่า สบายตาเย็นตาสบายใจเนี่ย ถูกหวยถูกหวยรางวัลรางวัลเด้อนี่ไงรางวัลยายจอย เศรษฐีใหม่ นี่จ้ารางวัลยายจอย ถูกเด้อถูกเด้อเสียตึง ให้เสียตึงดูก่อนเสียตึงนี่นะรางวัลนะ นี่จ้ารางวัลยายจอยนี่ รางวัลฝันที่ไรนะถูกหวยทุกทีนะถ้าฝันแบบเนี้ย ฝันแบบสบายใจเห็นอะไรสวยๆเนี่ย รางวัลยายจอยจ้า ยายจอยรวยพรุ่งนี้แหละพี่น้อง สองคู่ รางวัลยายจอยนะจ้า รางวัลคนสวย พรุ่งนี้ รวย พรุ่งนี้รวยจ้า เลขอีหยังเนาะโอ้เลขเดียวกันเลขเดียวกัน รวยพรุ่งนี้รวยจ้านี่ไงรางวัลยายจอย ฝันอย่างเงี้ยยายจอยจะถูกหวย เคยฝันแบบเห็นดอกไม้สวยๆสบายตาอย่างเงี้ย ถูกหวยนะจ๊ะเมื่อก่อนถูกตั้งสิบกว่าคู่นะจ๊ะสองตัวหลัง แต่พรุ่งนี้อาจจะถูก เศรษฐีใหม่นะจ๊ะ เพื่อนๆพรุ่งนี้ยายจอยรวยแล้วแหละ ซื้อแค่นี้พอ ซื้อเยอะๆไม่ค่อยถูก ซื้อสองคู่เนี่ยถูกพี่น้องถูก ขึ้นมาดูแมวนะเนี่ย ขอดมยาก่อนก่อนถูกหวย สบายใจ อืม เศรษฐีใหม่จ้าพรุ่งนี้ยายจอยเป็นเศรษฐีใหม่เด้อ เด้อจ้าเด้อ น้องเหมียวไปลงล่างแล้ว ขึ้นมา แมวมันชอบมา เหยียบต้นไม้ยายจอย ต้องตามมันลงข้างล่าง จะมาบอกบอกข่าวดีพรุ่งนี้จะถูกหวยกัน รวยๆกันเด้อ จ้าเด้อจ้ารวยรวยรวยด้วยกันเด้อยายจอยก็รวยเป็นเศรษฐีใหม่เหมือนกัน จ้าบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวเอาอีเหมียวลงข้างล่างก่อน จ้าจ้าจ้า พรุ่งนี้รวยนะจ้า รวยกันทุกคนเด้อ รวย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 พรุ่งนี้รวยด้วยกันนะจ้ารวยรวยรวยไป พร้อมๆกัน รวยทุกคนรวยทุกคนบ๊ายบายจ้า